I'll never back down. I get up, up, up when I'm bleeding, barely breathing. I'll never back down.
เกมสยองขวัญ <laughs> เอาระดับไหนอะ normal hard hard survivor หรือ peaceful
ได้หมด
hard ไหม hard
ได้
หรือ hard survive
ได้
<laughs> ถามจริง
hard ก็ได้
hard ดีกว่า hard
อืม
ท้าทายตั้งชื่อว่าโลกของฉัน
ฉันมีโลกสองใบเหรอะ
<laughs> เออฉันมีโลก10 ใบเฮ้ยเฮ้ย cutscene เฮ้ยลูกกำลังหลับเลยเนี่ยกล้อง แล้วมึงนั่งไหนอะ
แต่กูยัง The Forest อยู่เลยอะ
<laughs> เดี๋ยว เฮ้ยเข้า
กูนั่งอยู่ตรงนี้ด้านขวาเนี่ยเห็นเปล่า
ไหนไม่เห็น
Forest ใช่ไหมโอเค
ด้านขวาไม่มีคน
นั่นน่ะ
เสร็จจะไปเล่นด้วย
ขวาหลัง
หันไม่ได้
เนี่ยกูเห็นมึงอยู่อะ
แต่กูหันไม่หาไม่ได้
มึงอ่านหนังสืออยู่อะเมื่อกี้
กูไม่ได้อ่านเอ้ยเออ
แต่ภาคใหม่จะ co-op ได้ไหม Son of Forest อะ
มันดูได้ ถ้าจะได้นะ
น่าจะได้โอ้ย
To Jimmy ว่ะ
ก็ได้นะก็น่าจะซื้ออยู่นะเพราะว่ารู้สึกว่าชอบ PC มันดู
อ้า
เอ้ยเฮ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 ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
น่าจะเป็นภาคแรกเลย โดน spoil เนื้อเรื่องหมดแล้ว
ชิบหายแล้วชิบหายแล้วถึงจะเคยดูแล้วแต่กูก็ยังรู้สึกตื่นเต้น
อ่า
เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่รู้ตื่นเต้นเนาะเสียงนั้นอะอ่า
เชี่ยเชี่ยเชี่ย เฮ้ยเฮ้ยแต่อัน
อ่า
เมื่อกี้ดุ้งเมื่อกี้ดุ้ง เชี่ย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  จิมมี่จิมมี่
จิมมี่ จิมมี่
จิมมี่ จิมมี่หัวโขกโต๊ะไปแล้ว
จิมมี่
จิมมี่ตก จิมมี่ โอ้เห็นแล้วเจ็บหัวแทน่
จิมมี
ยังไม่หยุดอีกโอ้ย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  โอ้ยจิมมี่เดี๋ยวอุ้ยตัวหาเลยวะเนี่ย
มันชื่อทิมมี่
เหรอกูเรียกจิมมี่ เดี๋ยวเอาจิมมี่กูคืนมา
ไปเก็บขวาน
เอาจิมมี่กูคืนมา
เฮีย เฮียเมื่อกี้กูอยากถ่ายไว้มากเลยว่ะไอ้สัสเอ้ย
ถ่ายอะไรอะ
โคตรฮาเลย ไอ้เฮียตอนแรกไม่มีมึงเว้ยแล้วอยู่ดีๆมึงก็โผล่มาเว้ยพร้อมกับท่าไอ้เนี่ยท่าแบบเพเยออะ
เออ ถ้าดูมือ
ไม่ท่าแบบว่าเหมือนมึงกำลังขึ้นขยมอะไรสักอย่างเนี่ยแล้วมันก็ล้มลงไปข้างล่างเว้ย
หยิบขวานมาแล้ว เอาวะ
ไอ้เหี้ยตลกชิบหายเลยกินอาหารกินอาหาร
เก็บของก่อนเก็บของก่อนไหนมีอาหารให้กิน
นี่ไง
อะไรสดให้ดู
กดกินไปเลยกูไลฟ์อยู่นี่
อร่อย
สมัยก่อนที่
กล้องอย่างนี้กล้องต้องเป็นผู้นำทาง
หืม
ต้องเป็นผู้นำเทรน
อยากอยู่ไหนอ่ะ
กูอยากจบเกมนี้
อยากจบเกมนี้ ไปขึ้นเขาไป
ใช่ เออ
โอ้ย
โอ้โทษโทษโทษ โทษโทษ โทษ
โอ้ย ไอ้เหี้ยนี่ก็จะตีอย่างดีแล้ว
ตีอย่างดีได้เลยกูจะตีอย่างดี
โอ้ยมึงอีกแล้วนะ
ไม่ใช่กู นี่ตีกูทำไมเดี๋ยวตายเดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย
ไม่ต้องทำอะไรกันแล้วทั้งวัน ไอ้
ขอตีกระเป๋าก่อน
มาพีที่ปั่นตอนเนี้ย
จะตีกระเป๋า เฮ้ยนก คนจีบไม่ติด
อย่าพูด
เอาไปจีบใครมาเนี่ยแมงปอ
ฮะ
เมื่อไหร่จะมาเล่นด้วยกันอ่ะ
เดี๋ยวขอทำงาน
ทำเดี๋ยวพวกเราเล่นไปก่อนนะเดี๋ยวเจอกัน
เล่นเล่นเล่นสองสองไปไปดูวิธีดู
ไม่เปิด
เฮ้ยเฮ้ย
สองสอง
ไว้สี่เปิดไว้สี่
ตัวเหี้ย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 
ไหนวะ
เออ
เดี๋ยวนี้กูยังเก็บของไม่เสร็จเลย
ลามกเลย ดอง นี่พูดถึงพอเลย
เกิน
เฮ้ยตัวเหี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 ้ยอืม
ป๊อก
มันอะไรกับตัวเฮี้ยทั้งหนาวนะ เดี๋ยวมันจะแดกตัวเฮี้ยเลยเฮ้ยแล้วเสาตรงนี้มันเยอะจังวะ
ขำไม่ไหวแล้ว
นิด
ยังขำไม่ไหวละ
อะไรหรือ
ถึงไม่คิว
เอาของฝากมาให้
อะไรปะล่ะ
หัวตัวเฮี้ย
<laughs>
เอาไปทำไม
อะไรเนี่ย
ไม่ใช่ไหม
นิด รับ
กูไม่ใช่หมาไอ้ที่ เฮ้ยนี่มัน
เอ๋
เชือกผูกมึงได้มากล้อง
จริง ผูกคอ
เชือกแบบ โหนบาร์ออกกำลังกาย
แนะนำว่าถ้าอยาก ปลูก
อยากกินปลากล้
บ้านง่ายๆก็คือฮะ
องอยากกินปลา
คาบหอกสิ
คาบไงอ่ะยังคาบไม่เป็นเลย
เอาไม้สองอันใส่รวมกัน
ไม่กดอะไรครับอ่ะ
อยู่นี่วินทอรี่เก็บอยู่
กด I แล้วก็
เด็ด
หากดไอ
กด I แล้วก็คลิกขวาใส่
คลิกไม้ใส่สองอันเนี่ยนะโอ้กดคลิกขวาคอมไบ
ใช่
โอ
ป่ะ
้
นี่ไง
ใช
ได้
่
น้องไม
แล้ว
ฮะ
จี้ปลาน้อย
่
อะไร
ปลาเล็กปลาน้อย
ไม่
อิ่มอร่อย
ไม่
เฮ้ยกระต่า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 ย
มึงจะย้ำทำไมบ่อยๆนี่เนี่ย
ไม่โดน
ไหนก็ตาย
ก็ตัดกันไป
อย่าทำน้องตาย
ไปแล้ววิ่งหนีไปแล้ว
อย่าทำน้องตาย ไปเราไปหาที่อยู่ดีกว่า
เออ
อะไร
ทีนี้ล่ะกระต่ายมึงไม่รอดแน่
เฮ้ยมันมีอะไรเนี่ยเบอร์รี่เหรอ
หาหินเล็กอยู่ ใช่เบอร์รี่แต่เบอร์รี่บางอันเป็นพิษนะ
กินแล้วมันเอื้อ
กูแนะนำว่าสร้างบ้านในป่าจะดีกว่า
ไปดิ
แต่ว่าหาแหล่งน้ำไว้ใกล้ๆก็ดีไอ้เหี้ยมีกระต่ายแต่ไม่มีลูกธนูเอ้ยไม่ใช่ไม่มีลูกไอ้นี่
นรกที่ไม่เกี่ยว
เอานะเฮ้ยนี่มันถ้ำเหรอ
ไอ้เจอแล้วใช่ถ้ำ
อุ้ยเชี่ย ขังคาว
แม่
จะลุยถ้ำเลยไหม
เดี๋ยวก่อนดีเราหาจุด save ก่อน เฮ้ยตุยเมื่อกี้ตุย
ไหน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 
มันเดินไปแล้วทะลุป่าไปแล้ว
มึงอยู่ไหนเอางี้ดีกว่ากูยังหาไม่เจอเลย
กูอยู่ข้างหน้ามึงนี่ไง
อ๋อ
นี่ตัวเหี้ย ไอ้กล้องไปไหนกล้อง
อยู่ด้านหลังดิ
กล้อง มานี่ก่อน
เขาอยู่ด้านหลัง
กล้อง อย่าหนีกูดิ อุ้ยเชี่ยคนป่าชิบหายแล้ว กล้องกูเจอคนป่า
นี่
กล้องเอากล้อง
มันต้องแทงอย่างนี้
มึงหาย
ไอ้เหี้ยเหี้ยดินเหี้ยดิน
สักทีไหมถอนฟันมาอุ้ยอุ้ย อุ้ยมันกิ้งมันกิ้งกิ้งหลบเหรอ กิ้งหลบช่วยช่วยช่วยเหลือขอบคุณมาก
ป่าสงสัยจะเป็นคนป่ามันถึงเป็นอย่างนี้วะ
อาหารเย็นอาหารเย็นอาหารเย็น
เพื่อจะอ้วก
ใช่
อุกะอุ
แตก
อาหารเย็น
กะอุ้ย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 ทำไมกู
อาหารเย็น
โอ้โหหน้ากูเทาแล้วเนี่ย ไปเหอะไปเหอะไปเหอะ
วะ
เฮ้ยมามามา
มาอีกมาอีกมาอีก
ตอนนี้กูต้องการยา กินยา
ก็มีที่อยู่ที่รถนี่ก็กินยาเลย เอ้ยไม่ใช่ที่อยู่ที่เครื่องบินน่ะ
กินแบบโอ้ย สดใสขึ้นเยอะกล้องมาช่วยแล้ว กิ้งกิ้งทำไมกิ้งทำไม
เออ
กิ้งทำไมกิ้งทำไมกิ้งทำไม
คนป่าเยอะจังเลย
กิ้งทำไมอุ้ย โอ้
โอ๊ย
โอ้
สายเป็นเทสติดนะจะได้เข้าใจมันจะเล่น
เฮ้ย
ตายรัวๆ
ช่วยกูที
แป๊บนึง
I need healing
ที่
ชุบกูที
กิจ
เอา
อ่ะ คุณจะตีกล่องไหม
เลือดหน้ากูเทาแล้วเนี่ย
พวกหน้าเทา
ตั้งตรงนี้ไหมอ่ะ
แต่มันจะละลานไปไหมอ่ะ
ไม่รู้ว่าแต่ตัวเหี้ยอยู่ตรงเนี้ย
อุ้ย นั่นสิน่าสนใจเอ้ยแล้วอันนี้ปีนขึ้นไปทำอะไรอ่ะ
ตัวนี้ช่วย
ฮะ ปีนขึ้นไปสังเกตการณ์
แค่นั้นน่ะนะ
ใช่
ขอบคุณมากเลย เราอยู่กันสองคนนะกล้องไปอยู่ปีกวิเวกกว่านี้หน่อยไหม
แล้วแต่ไปอยู่ฝั่งนู้นไม่เอาฝั่งนู้นข้าม
ก็ได้นะ จะได้มีอาหารเช้ากินทุกวันทุกวัน
อุ้ยอุ้ยอุ้ยกระต่ายกระต่ายกระต่าย
ตุยตุยตุย
ก็ตายอีกแล้ว
ของตุยโอ้โหวิ่ง
กระต่ายวิ่งไปไหนกระต่ายวิ่งไปไหน
ไปนู่นแล้วไปนู่นแล้วโอ้ย stamina หมด กินตุยไม่ได้กิน
หายไปไหนวะ
อีกาก็ได้ เอาหาย วอด
เอากระต่ายหาย
หายหมดเลย
ไปเราไปตั้งบ้านแถวนู้นดีกว่า
มึงอยู่ไหนแล้วเนี่ย อุกะอุกะ
เอ้ยกระต่ายเดียว เออ
เฮ้ยตุย ขอหน่อยขอหน่อย <laughs> แล้วสวมกันอีก โอ้โห
ลามิน
แล้วมึงเอามาให้กูทำไมเนี่ย
หัวกระต่าย
แม่งเอ้ยผ้าบาดตาบาดใจ ไหนสร้างไหน
ตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ได้
นี่มันเกมสร้างบ้านหรือเปล่าเนี่ย
หรือจะไปตั้งกลางบ้านตรงนู้นเลยไหมอะ
ได้เหรอ
ได้ได้
มันจะปลอดภัยเหรอวะ
คนป่าไปไม่ได้แต่เราก็ไปยากเหมือนกัน
ในน้ำมันมีอะไรอะจระเข้ไหม
มีปลาในนามีข้าว
ไม่มีจระเข้ใช่ไหม
ในน้ำมีปลา อะไรครับเนี่ย
ไปตัดไม้
แล้วเชือกอะไรเต็มไปหมดเลยเนี่ย
เชือกเอาไปผูกคอ
คอมึงไงกล้อง มันจะมืดแล้วนะ
อืม ใช่
มาตัด
เราก็ต้องสร้างกระต๊อบเล็กๆไว้ก่อน
รีบสร้างเลย
ตอบกระตอบ
ด่วนๆ แม่งดูจากสภาพคนป่าเมื่อกี้แล้วไม่ได้อยู่เลยทำไมไม่หักสักทีวะ เฮ้ยเห็ด
เนี่ยฮะ
เอออ่าฮะแล้วไงต่อ
แป๊บมึง
เราไปสร้างพื้นตรงนั้นเลยปะล่ะ อุ้ย
ก็ได้นะ
โยกี้กด drop ไงนะกด G โอเค เดี๋ยวนะกดอะไรครับอะวางแบบวางปริ้น
กด B กด B เสียงแปลก
เสียงแปลกๆคือ คนป่าไงเมื่อกี้ มาแล้วน่ะ แล้วมันลงน้ำได้ไหม
ๆอ้าววางไม่ได้วะ
อ้าวไหนบอกวางได้ตรงนู้นนะก้อนนู้นนะ
เอ้ยวางได้นี่ไง
เดี๋ยวมันจมน้ำอย่างนี้เลย
อยู่ใต้น้ำเลย
ไม่แล้วตรงบนหินนั่นนะได้ปะ
บนหินนู้นนะ
โอ้ยแล้วดูดิ
โอ้ทำแล้วที่จะทำงานไม่ได้
น่าสนใจน่าสนใจตรงนี้ วางไม่ได้เลยมันเล็งได้ที่พื้นอย่างเดียว
ฮะ
<laughs> เนี่ย เฮ้ยแต่ถ้ามันต่อพื้นได้อย่างนี้ก็ มันต้องมีสักอย่างที่เป็น foundation อะมีไหม ใน custom floor ก็ได้ ไม่ได้วะ
อืม
เราต้องต่อแล้วค่อยสร้างค่อยทำลายทิ้ง ก่อนอื่นเลยนะแคมป์ไฟก่อนไหม
ได้
มันวางได้ไหมแคมป์ไฟ
วางไม่รู้น่าจะต้องไปวางบนบกมั้ง
ไฟก็มีแค่เนี้ย อากอง
เอานี่ไหมอะ
เฮ้ยเออเอาเลยเอาเลย
ไม่แต่มันเป็นบ้านเรือไงต้องไปสร้างฝั่งนู้น
เออ ก็ดีก็ดี
มันใช้ไม้ใหญ่ไงเดี๋ยวค่อยสร้าง
ก็ แล้วเราเอาไงอะตรงเนี้ย จะอยู่ตรงนี้จนยันเช้าเลย
ก็ อยากนอนไหมอ่ะ
นอนได้เหรอมันนอนได้
แต่มันมี cooldown นะ
ก็ได้ ก็นอนให้มันข้ามพ้นวันนี้ไปก่อน สร้างยังไงก่อน กด C ใช่ไหม
กู cancel กันมันไกลเกิน
โอเค
มันกดไม่ได้
โอ้ยกูอยู่ไหนเนี่ย <laughs> ลำบากลำบน
โอ้เหี้ยวางยากว่ะ
ส่องให้ส่องให้
เมื่อกี้มันมืดเนาะดูจากจอทางนี้มืดมากมืดมองไม่เห็น
มืดดิ
มืดก็มืดสุดเลย
อะไรนะ
เฮ้ยเสียงอะไรวะ
เสียงกิน อาหารกูเอง
If you want me, do it.
อ๋อตกใจหมด นี่
If you want me, we want me.
แต่ จริงๆเราอยู่อย่างนี้ทั้งคืนก็ได้นะ
If
ก็ได้แหละ
แต่มันไม่คุ้มเลย
แต่มันสร้างที่นอนไม่ได้อะดิ
หาเรื่องผีคุยกันไหม มีเรื่องผี
เข้าฝั่งไปตัดไม้ไหม
คิดถึงฟาสโมเลยวะ
มันได้เหรอวะ แทนที่จะตัดไม้มันจะมาตัดกูแทนอะดิ
ได้แหละ อุ้ย
นั่น ว่ามันมืดเกินไปที่เราจะมองเห็น เรานั่งคุยกันก่อนไหม
แบบ ก่อนนั่งคุยเนี่ย กูจะหนาวตายกัน
กูก็ไม่หนาวนะโอ้โหดีเลย
กูลงน้ำไปไงเมื่อกี้
ก็อย่าลงสิ มีเรื่องผีมาเล่าไหม เฮ้ย
เนี่ยแหละเรื่องผี
อันนี้คือ sound effect ประกอบนะครับคุณก้องครับ
จัดพอยังนิดนิดนิด
อุ้ย มีรูปทิมมี่ <laughs> รูปทิมมี่อย่างเวอร์เลย เดี๋ยวโอ้โห
นิดนิด นี่
ขอบคุณมาก หิวตีนวัยรุ่น ใช่ไหม
เมื่อไหร่จะโดนสักที
เมื่อไหร่จะสุกสักที <laughs> เมื่อไหร่จะมีแคมป์ไฟให้กูปิ้งสักที มันนานอย่างว่ากลางคืนอ่ะ อุ้ย ดวงจันทร์
อยู่แล้ว
ดูดวงจันทร์ดิ
โอ้
มันจะมืดก็ไม่มืดนะ
นี่นิด
มันมืดมากเลยด้านล่างอะมองไม่เห็นเลยเนี่ย
อะไรอ่ะ นี่คืออะไร
เนนก
เนื้อคน
ยัง
นี่เลย
จีบไม่ติดสินะเนื้อนก
จริง
กูให้บ้างดิให้ยังไงอ่ะ
ยืนอยู่อย่างเงี้ย
เอาถาดไปกดคลิกขวาแล้วก็ combine กับของที่จะใช้ของที่จะให้
อ่ะกล้อง กะโหลกพ่อมึงอ่ะ <laughs>
มึงเอาไป
โอเค นี่มันกะโหลกของเพื่อนเราด้วย
เออแล้วก็มันสามารถจัด เขาเรียกอะไรนะคีย์ลัดได้นะ
คีรัตคือ
ไปที่กระเป๋าอะ backpack ด้านซ้ายบนอะ
มาครับ
แล้วก็เลือก item ที่จะเอามา combine
อ๋อนี่ไงมันจะเขียนไว้อยู่ 1 คือ
ใช่
plan act แล้วก็2โซดา2เอาอะไรดีวะ
แล้วแต่
เอาเป็นหอกแล้วกัน เอ้า มันต้องกดคลิกขวาเหรอ
ใช่กดคลิกขวาแล้วก็เลือก
อ๋อ กดต้องกดเลือกเหรอ
ใช่
กดเลขอะนะ แล้วก็เดี๋ยวนะขอดูอันนี้ก่อน3คือ medicine 4คือ Bruce คืออะไรวะอ๋อพวกแอลกอฮอล์นี่ งั้นเอาอันนี้เราจะเน้นอุปกรณ์มากกว่า เอานี้กับอันนี้ เอามัน combine lighter ไม่ได้เหรอ
Lighter กด L ก็มาแล้ว
โถยเอาถาดแล้วกันอาถาดเลข3 combine ไม่ได้เหรอ combine ถาดไม่ได้เหรอ
ถาด combine ไม่ได้มันต้องไอ้นี่มันต้องเอามา combination กับอันอื่นไง
เซ็งเลยเงี้ยเฮ้ยเดี๋ยวงั้น craft อาวุธแล้วกัน อะไรนะ เชือก แล้วก็ค้อนได้ไหมไม่ได้ ต้องใช้หินปะนี่ไง ได้ขวานแล้ว combine เลย ฟึบ combine ไปที่เลข3 เรียบร้อยเอาไม้กับผ้าใช่ปะ
คบเพลิงมันเอาไว้สอบเวลาร้อนอ่ะเออเอ้ยเวลาหนาวอ่ะ
หนาวดิ
<laughs> เวลาร้อน
เนาะ ร้อนโชยติดโตกันพอดี
เสร็จแล้วเย่ ทีนี้ก็กด1จะเป็นขวานกด2กลายเป็นหอก กด3ก็จะกลายเป็นขวานอีกอันหนึ่ง <laughs> กด4ก็จะกลายเป็นไฟแช็กไม่ใช่ เขาเรียกว่าคบไฟ ถ้าเขาไม่คบใครมาคบไฟดีกว่านะ ถ้าจุดไฟมันจะหมดไหมไอ้ของเราเนี่ย ไอ้มันกุ๊กแก๊กกุ๊กแก๊กอะไรข้างหลังนะ
กูคาบของอยู่ไง
ไม่ข้างหลังนู้น
What
มันเหมือนมีคนทำของอะไรอยู่ตรงนู้นอะแต่ไม่ใช่ตรงมึงนะตรงนู้น
ทำอุปกรณ์
เป็นคนป่าทำอุปกรณ์แน่เลย นั่นมันเดินมานี่แล้ว
ไหนวะกูมองอะไรไม่เห็นเลย
เฮ้ยธนูทำไงอะ
ก็เอาไม้ครับผสมกับผ้าแล้วก็ผสมกับเชือก
ไ
มึงดู crafting ของมันก็ได้นะ
ม้ผ้าเชือก
กด I ขึ้นมาแล้วก็กดไปที่ฟันเฟืองอะ
ไอ้ แล้วลูกธนู
ดูที่ฟัน
เราใช้อะไร
ลูกธนูต้องใช้ขนนก5อัน
จริง
แล้วก็ไม้ 1อัน
แล้วมันจะได้กี่ลูก
มันจะได้หลายลูกมาก
ขนนกกูมีกี่อันมัน ขน
น่าจะประมาณ5ลูกมั้ง
นกกูหายไปไหนมีอยู่2อันนี่
ไม่แน่ใจ
โอเคเดี๋ยวค่อยเก็บเพิ่มมีลูกธนูอย่างกล่อง
มีแล้วมีประมาณ5ลูก
ขอสักลูก
มืดเนาะ จริงๆจะอยู่กันอย่างนี้ตลอดจริงๆไปไหนไม่ได้มองไม่เห็น
ใช่ มันใส่ได้ไหม ใส่ถาด
แต่มันเล็งยาก
ผลิตยาก
อ่ะ
อาริกาโต อุ้ย5อันเลยเหรอ
มันได้แค่นั้นเว้ยมันใส่ได้แค่นั้น
ไม่มึงให้กู5อันเลยเหรอไม่กูขอลูกเดียวมึงให้กู5เลยเหรอ
ก็มันต้องให้แบบนั้นมันให้ได้ทีละ 5อัน
โอเคแล้วมึงมีขนนกไหมเนี่ย
ไม่มีหมดแล้ว
เอางั้นกูให้มึงแล้วกันเอาไปทำต่อ
แต่ธนูเกมนี้เล็งยากอยู่นะกูพูดเลย
ก็ดีกว่าไม่มีอ่ะ
อ๋อ
แต่มึงก็มีคาลูกไว้อยู่อันหนึ่งนี่
ไม่มี
เอาแล้วทำไมกูเห็นมึงมีวะ เห็นกูคอมไบไว้กับ
ไม่มันเป็นแง่งเอาไว้ด้านหน้าเฉยๆเอาไว้เล็ง
อ๋อเหรอ วีคสเปียร์
แล้วเมื่อไหร่มันจะ
กูไว้2แล้วกัน เนี่ยเรียบร้อยคีรัส 2
มืดไปไหนเนี่ย
ดวงจันทร์หายไปไหนวะ
ลงไปแล้วใกล้เช้าแล้ว
หายไปไหน
ชื่อมึงอะไรเนี่ย When I fall asleep I forgot it all โอ้
เออ
เมื่อฉันหลับฉันลืมทุกอย่างเฮ้ยหิวอ่ะกล้องหิวอ่ะ
หิวก็กิน snack ไปกัน
หมดแล้วอ่ะดิ
โอ้
ชิบหายแล้ว
อ่ะงั้นเอานี่ไป
มีอีกเหรอ ขอบคุณครับแหม คลังสินค้าเคลื่อนที่ งำแล้วมีเหรอ
มีดิ
กินน้ำแบบ
ยังเหลืออีก 3อัน
ทำไมมีเยอะจังวะ
มีคนเป็นพ่อค้ากันแล้วเว้ย
มันไม่ใช่พ่อค้านี่เป็นพ่อเลี้ยงเลยล่ะ
โอ้โห
โอ้ย ทำไมมันเจ็บวะกินน้ำดีแล้วมันเจ็บวะกล้อง
มองไม่เห็นจริงนะมืดจริง
ก็เหมือน กินน้ำสกปรกไง
เดี๋ยวกินน้ำสกปรกมันเจ็บขนาดนี้แล้วเหรอ
น้ำเป็นพิษดี
น้ำสกปรกห้ามดื่ม
นิดเป็นแพมเฮ้
เอ๊ะ ทำงานก่อนเนาะ
มองเราไป
แล้วแมวน้ำเนาะ
เปิดกระเป๋าอะ
กูได้นาฬิกามาจากไหนวะ
เอาตุ๊กตาแมวน้ำมาวางไว้ข้างๆ
ได้นาฬิกามาจากกูไง
แล้วก็ลูบเป็นหมาเลย
ฮะ
มึงยืมกูมาเอา
หด
ยืมกูมาแล้วก็ไม่คืน